เทพยเจ้า อันใดสิ่งสถิตอยู่ในทิศทุกสถานต่างๆนานา สักเค อันว่าอยู่ในช่องกามวัจรสวงสวรรค์ กาเม อยู่ในกรรมภพจโร เปง อยู่ในรูปประภพโสรสมหาพรหมสิริสิกราตเต อยู่ในห่วงเหวยอดเขาคีเร จันตริเก อยู่ในอากาศเวหา วิมา เน อันสิ่งสถิตอยู่ในมนเทียนสถานที่ ที่เประเก จะคาเม อันสิ่งสถิตตั้งอยู่ในเกาะแกว่งแกว่งแควนบ้านเมืองน้อยบ้านเมืองใหญ่ ตรุวนาคหาเน อยู่ในหมู่ป่าไม้ดงไผ่ทั่วทิศ เคหะวัตถุมีเขต เต อันตั้งอยู่ในสถานบ้านเรือนเคหสถานกุมา กุมาชยันตุเทวา อันตั้งอยู่ในโรงสารพรวมสถานชรธราวิสเม เป็นต้นว่าในน้ำและบนบกมิได้เสมอกันยะกะกันดาประนาคา ก็คือว่ายักษ์คนทำนาคุดทั้งหลาย ดิรันตา อันตั้งอยู่ในแห่งใดๆสันติเกยังมุนิวรวจนังขออัญเชิญเทพบุตรเดชประยยาวดังไรทั้งปวงจงเสด็จลงมาณสถานอันเป็นมงคลแห่งนี้บัดนี้ข้าพเจ้า จะขออัญเชิญท่านทั้งหลายช่วย อนุโมทนา สาธุการพระเดชพระคุณท่าน พระครูโส พลพัฒนาภิรมย์รุ่งผู้บนได้ตั้งเครื่องบัตรปีสังเวยอัญเชิญนันดังราย โปรดเมตตาสระเดชมารับเครื่องบัตรปีสังเวยเสริมเจ้าร่วงบัดนี้จะได้ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ทั้งองค์น้อยองค์ใหญ่ทั้งหลายให้ศักดิ์สิทธิ์ตามเจตจำนงจะได้ทรงรอบรรดาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเดชะบัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านทั้งหลายจงเสด็จ